เอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พาลูกๆขึ้นฉากแล้วครับ ลุย นะครับ ฝนมาตกแล้วครับผม มั่นใจครับฝนมาตกแล้ว คาดว่าสิได้ซ้อมเร็วๆนี้แต่ว่าอันดับแรก สิพาพี่น้องไปเบิ่งผู้ที่อยู่ ความสวยงามนะครับ เบิ่งสั่งสั่งผมเด้อบ่ธรรมดาเนี่ยไปเบิ่งครับ เบิ่งดูเพีย พี่น้องเอ้ย เบิ่งช่าง ช่างของคำผุนดูครับช่างพ่อได้นะครับ เบิ่งดูครับ ต้องใส่หน้าตาด้วยครับ ถ้า ฉากงามนี่ต้องหน้าตาคนติดนี่ที่ต้องงามนำเด้เบิ่งดูพุ่นอ่ะโอ้อีหลาหันหน้ามาดูลูก หน้ามาดูเร็วพูดอ่ะเบิ่งดู ใส่แรงงานเด็กอีกแล้ว มึงไปสั่งแต่ละคนของพ่อนะบ่ธรรมดานะครับ สวยงามบ่เป็นติดธรรมดาเด้อพี่น้องติดแล้วยิ้มไปน้ำร้องเพลงไปน้ำเด้อ อีหลาร้องเพลงด้วยลูก <laughs> เห็นบ่ครับมันก็สิงามเด้อครับพี่น้องเนี่ยนี่หัวหน้าทีมเด้อครับเนี่ย เออนะ เอา เอามาแล้วเด้อลูกเด้อ อ่าอันนี้ความสวยงามอยู่ที่ลูกๆเด้อครับทำงานกันเป็นทีมครับพี่น้องมาขึ้นในเบิ้งพี่ อันนี้ หนุ่มรอๆสิอยู่ทั้งพี่ได้อบ่ หนุ่มรอๆถึกๆทั้งพี่มันถมไป อืม เอาแล้ว เบิ่งผู้ที่ ช่างจอยครับ คนนี้ เราบอกเมียครับผม ปลาคือบอกเมียลูก
บ่มีคนเอาครับ
อหย่างวะ <laughs> เอามึงครับทีมงานเขา วันนี้บอมลุย คนนี้เป็นสร้างที่ เปิดหลายที่สุดย้อนคนนี้แหละครับ บักลาเบิด แจ็คแสน
คาดการณ์ไว้ห้าแสนหมดแล้วครับ
ต้องการไฟใหม่ครับพี่น้องครับเบิดไปกี่แตกแล้วปีนี้ เออ ทั้งพี่นี่ครับ บอดแดงหนุ่มตั้น
แล้วเดี๋ยวผมใช้
นี่ครับโอ้ สั่งพี่ยิ้มนะไปเฮ็ดงานสั่งยิ้มได้ไหมเนาะ เออว่ามันก็สิรับอย่างเดียวเลย
ช่วงนี้ข่าวออกว่าหัวหน้าเหงาเหงา
เตี้ยโอ
เป็นไงบ่มีเงิน้ใส่ไงบ่
เตี้ยเอาโอ้ยบ่แม่นบ่มีเงินใส่เงินนั่นแต่เก็บไว้ค่ารถซะเด้อมันยังเด้อ ใส่บ่ได้เด้อ
นี่ละบ่ไม่กินเงินกินก็บ่กินได้ไปส่งน้ำห้องเนาะ
เนี่ยเออ ทั้งพี่ครับนี่ทีมงานเฮา
ถึงทางมั้ยเนี่ย
นี่สร้างผมต้องเถียงกันก่อนนะครับ
หมายความว่า
สร้างผมต้องเถียงกันก่อน
ทั้งที่ตัวไปอยู่แต่บ้านยังไทยนี่แหม่ถึงทางที่บ่
อ่ะ เมื่อนี้ก็สิใส่นะครับแต่ว่าบรรยากาศโอเคอยู่ครับ บรรยากาศโอเคอยู่มื้อนี้ บ่ตกครับพี่น้องบ่ตกอีกจักหน่อยก็สิลงเครื่องเสียง นะครับลงเครื่องเสียงกันนาที อีกจักสองมื้อกันนาทีลงเครื่องเสียงได้ ถ้าฝนมาตกเนี่ย <laughs> อ่ะถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง คร่าวๆเด้ออันนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไอ้ประมาณเจ็ดสิบบ่ได้น่าจะประมาณจะหกสิบไป อ่าอันตรงนี้สิเป็นจอนะครับพี่น้องตรงนี้สิเป็นจอเด้ ตรงนี้สิเป็นจอ จอไอ้ตรงที่ ว่างๆอยู่ตรงนั้นคือเป็นจอนะครับเป็นจอ จอ นะครับ เอาเดี๋ยวพี่น้อง รอเบิ่งครับอีกไม่นานเกินรอครับผม มื้อนี้มื้ออื่น แล้วแน่นอนครับผม เอา อีกมือหนึ่ง มืออื่น ฉากร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแล้วแน่นอนนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับลูกคำผุนครับนี่ครับเหตุงานเนี่ยพร้อมมวนกุ๊บ กินซอยจุพร้อมเถียงกันพร้อมเจ้า <laughs> มา เดี๋ยวมีบรรยากาศไทยพี่น้องเมื่ออีกครับสวัสดีครับ